ตอนนี้นะ หลายคนเนี่ยมาถามเราเยอะมากว่าตกลงแล้วดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้มีบัตรคนจนเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ ไม่รู้จ้า แล้วตอนนี้เขาก็คือยังไม่ยังไม่บอกนะว่าจะได้เมื่อไหร่ แต่ว่าเขาก็ยืนยันแล้วว่าได้แน่ เพราะว่า และนอกจากช่วงเวลานะครับที่ยังไม่แน่นอน รูปแบบก็ยังไม่แน่ใจอีกว่าตกลงแล้วเราจะได้ เป็นเงินสดหรือเป็นดิจิตอลเนาะหรือว่าจะสดครึ่งดิจิตอลครึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นต้องติดตามนะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้แน่นอน ต้องไปลุ้นเอาปีหน้า แล้วก็ไม่รู้ช่วงไหน ประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนจะใช้แอปอะไรนู่นนี่นั่น ก็ยังไม่ทราบเช่นเดียวกัน <laughs> นะ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไป ไม่มีข้อมูลจ้ะ แต่ว่ามีก็แค่คนที่ถือบัตรคนจนเนี่ย อันเนี้ยได้แน่ละ ก็เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นเดือน สิ้นเดือนกันยาก็จะได้เริ่มใช้ สำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรคนจน